โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้พบกับ YouTube MARCH BU FF นะครับทุกคนก็วันนี้ก็ข้าวนะครับผมเราก็จะมาสอนการใช้ tmsteam ในยุคนี้นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทุกคนก็แบบเริ่มเรื่องเลยก็คร่าวๆนะครับ ทุกคนก็วันนี้จะมาสอนใช้ก็คือเดี๋ยวนี้ทุกคนบอกว่าใช้ยากมาก แล้วก็จะมาสอนแบบตึงๆเลยว่าง่ายๆเลยครับทุกคนถ้าทุกคนเข้าใจแล้วก็แบบชิลอ่ะบอกแค่นั้นนะว่าง่ายๆนะครับเราก็พิมพ์เลยตาม Google เปิดใหม่ tmsteam T แบบ T M เอ่อ tmsteam นี่ครับทุกคนเข้าไปแล้วกดลิงก์แรก แล้วกดล็อกอิน ก็ตามนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครที่ลงชื่อเข้าใช้แล้วใช่ไหมมันก็จะเป็นขึ้นมาอย่างนี้นะครับอย่างผมผมลงชื่อเข้าใช้แล้วนะก็คือมันจะให้มีลิงก์โหลดนี่ครับดาวน์โหลดเลยนะครับดาวน์โหลดได้ทุกเวอร์ชันนะครับ ก็ทุกโทรศัพท์มือถือก็โหลดได้นะครับ ตอนนี้โหลดได้เลยนะครับทุกคนพอเราโหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะมาเปิดใน BlueStacks นะครับทุกคนนี่เราก็จะมาต้องมาใช้ใน BlueStacks นะครับทุกคน BlueStacks คือมันต้องให้โหลดลง BlueStacks นะครับ ทุกคนก็โหลดลงมาปุ๊บก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้โอเคไหมทุกคนพอโหลดลงมากดเข้าไปปั๊บคือมันต้องเชื่อมต่อกับ Wallet อยู่แล้ว อันนี้ทุกคนเข้าใจนะครับ ก็เราก็จะใช้เชื่อมต่อกับ Wallet พอมันเข้ามาอย่างนี้ แน่นอนว่าอันนี้คือปุ่มเรากดอันนี้นะครับ คือปุ่มการแจ้งเตือน Wallet นะฮะมันก็คือการเนี่ยเข้า Wallet ของเรา คือผมก็สแกนก็ก็คือบังไว้นะเหมือนเดิมบังไว้พอกดเข้ามานะครับทุกคนดูมันก็จะเป็นกดพอกดมันจะแจ้งเตือนใน Wallet ของเรา มันก็คือสำเร็จแล้วมันแจ้งเตือน อันนี้นะครับเชื่อมต่อนะฮะทุกคนก็มาดูที่หน้าแรก นี่นี่คือคีย์สำหรับใส่ก็กด Ctrl A แล้วก็ Ctrl C คัดลอกปั๊บย้ายหน้าแล้วกดวางปั๊บนี่สีเขียวแล้วคุณดูเห็นไหมทีนี้เราก็แค่กดอันที่สามนะครับทุกคนทดลอง Wallet หลังจากเวลาคน donate มากดแค่นี้ครับทุกคนเราก็เปิดหน้านี้ทิ้งไว้ แต่อันนี้นะครับ ตอนเวลาคนโหลดมาใหม่นะครับ มันก็จะขึ้นอันนี้ให้ แล้วแน่นอนว่ามันไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้มันจะปิดไว้โอเคไหมทุกคนดู พอมันปิดแล้วก็มาเปิด พอมันเปิดปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้านี้ มันก็แล้วเรากดนี้ใหม่อีกทีหนึ่งกดอันที่สามนะครับ กดอันใหม่อีกทีหนึ่งทีนี้เราก็มาเล่นเกมได้ หรือว่าลองให้คน donate มาแบบเปิด เปิด โอ บี เอส stream อยู่อะไรเงี้ย เวลาคน donate มานะฮะ นี่คือข้อเสียของ tmsteam อันใหม่นะคนดู ก็เราก็ต้องมาที่อันนี้ แล้วก็ตั้งค่า donate นะฮะ ที่เราพิมพ์ไว้โอเคตั้งค่า donate ตรงนี้นะฮะจะเป็นลิงก์ที่แปะสำหรับเวลาคน donate อันนี้เราต้องเวลาเรา stream ใช่ไหมเราต้องเอาไปให้คน stream ดู อันนี้ใช่ไหมคนดูเราก็เอาไปให้คนใน stream ดู อันนี้จะเป็นลิงก์ในการ donate ของเราอ่ะเดี๋ยวเราลองพิมพ์ไปปั๊บวางปั๊บ อ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ละ โอเคให้คนดูแป๊บนึง อ่ะ คนดูมันจะเป็นหน้าแบบนี้ถูกไหม นี่คือของผม ผมตั้งค่าของผมไว้ ไอ้แก่คนดู นี่คือชื่อของเรานะครับ แล้วก็พิมพ์ โอ้ผมชื่อ ไก่ อ่ะ พิมพ์ แต่นี้มันจะมอง มันจะมองไม่เห็นนะครับ นี่คือข้อเสียของมันนะคนดู ชื่อไก่จำนวนเงินเราใส่ สมมติ Steam ของผม ผมเขียนว่าขั้นต่ำสองบาท จะขึ้นจอ ผมก็กดสองบาทปุ๊บ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันเป็นเลขสองเห็นไหม ข้อความเราก็พิมพ์ โคตรตึง อ่ะ แล้วเราก็กดตรงนี้ มันจะเป็นตรงนี้เลยข้างล่างเลย บริจาค เห็นไหมคนดู ปุ๊บ กดเข้าไป มันจะเป็น คิว อาร์ code ให้เราเอาไปสแกนใน wallet นะครับ คนดู อ่า ใช้ง่ายๆกับโทรศัพท์ก็แคปภาพแล้วก็เอา กดเข้า True Money Wallet ปั๊บ กดเข้า True Money Wallet แล้วก็เอาไปสแกน ก็ผมก็จะไม่ใส่ให้ดู แต่อ่ะเดี๋ยวลองผมลองทำให้ดูก็ได้อะ กดเข้าไป ปั๊บ กด คือผมต้องใช้โทรศัพท์เนี่ย อ่ะ เอางี้นะ เดี๋ยว ลองดู ผมก็ลองทำครั้งแรกเหมือนกัน ก็เรียวๆเลย คนดู กดสแกน มับ อาจจะต้องเปิดแบบเปิดภาพอะไรอย่างนี้ ไม่ติดนะ เอาเป็นว่าใช้โทรศัพท์คนดู คนดูถ้าคนดูมี True Money Wallet ใช่ไหม ถ้าคนดูมี True Money Wallet ปั๊บ เปิด True Money Wallet มา ขึ้นมาเปิดสแกน สแกนเข้าใส่อันนี้ เรียบร้อยครับ คนดูก็จะโดน โดเนทได้ คนดูเข้าใจตามผมใช่ไหม ผมก็จะลองทดลองให้คนดูดูนะ ปั๊บ อ่ะ กดสแกน แล้วก็เอาโทรศัพท์มาวาง อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ผมสแกนนะ ผมกดโอนเงินไปเลย มันก็จะขึ้นรูป อันเนี้ยคือคร่าวๆเลย เอาโทรศัพท์มาสแกน แล้วมันก็จะขึ้นรูปว่าถูกต้อง แล้วคุณโดเนทแล้วให้คนนี้ แล้วคุณก็คนดูก็กดตกลงไป แค่นั้นก็จบแล้ว โอเคนะครับ คนดู คลิปนี้ก็เรียวๆเลยคร่าวๆเลยนะครับ การใช้ tmsteam สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้มันเป็นอะไรที่อัปเดตมาที่แบบค่อนข้างที่จะแบบละเอียดมากนะครับ คนดูก็ค่อยๆศึกษาไป ของผมก็ตามนี้นะครับ ถ้าคนดูเข้าใจก็ตัวนี้เลย คนดูนี่ ทุกอย่างเขียวหมด ถ้า ถ้าคนดูเน็ตมาปุ๊บ ไอ้ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะเป็นสี มันจะเป็นสีนี่พอดี มันจะเป็นสีเขียวไปหมดเลยตัวนี้ โอเคนะครับ ทุกคนก็ใครที่ไม่เข้าใจหรือว่ามีเสียงอะไร แบบติดขัดติดข้องอะไรก็ฝากขอโทษด้วยนะครับ ทุกคนก็คลิปนี้ก็เรียวๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่มานั่งดูและศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ